สมาคมไม่จ่ายเมสซี่จ่ายเอง รู้หรือไม่ครับว่าครั้งหนึ่งลีโอเนลเมสซี่เนี่ยเคยจ่ายเงินเดือนแทนสมาคมมาแล้วครับ เรื่องนี้เล่าโดยฮวนปาโบวัสกี้ครับนักข่าวชาวอาร์เจนตินาครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก ครับ เป็นช่วงที่สมาคมฟุตบอลอาร์เจนตินาหรือ เอ เอฟ เอ กำลังประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักครับในค่ำคืนที่อาร์เจนตินาเนี่ยต้องลงสนามชี้ชะตากับบราซิลเนี่ยในกลางดึกเนี่ยมีคนมาเคาะประตูห้องเมสซี่ครับพอเขาเปิดประตูออกไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้เจอโค้ชหรือเพื่อนร่วมทีมเลยเขาเจอทีมรักษาความปลอดภัยสามคนที่สีหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยความลำบากใจเมสซี่ก็ถามพวกเขาว่ามีอะไรหรอทำไมต้องมาหาผมทีมรักษาความปลอดภัยจึงพูดกับเมสซี่ว่าพวกเราไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจริงๆเราเนี่ยไม่ได้เงินจากสมาคมมาแล้วหกเดือนคุณพอจะช่วยพวกเราได้บ้างไหมพวกเราเนี่ยไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจริงๆหลังจากที่เมสซี่ทราบเรื่องเนี่ยเขาก็ยกหูหาฮอเก้เมสซี่พ่อของเขาทันทีครับว่าช่วยจัดการเรื่องนี้ให้ผมหน่อยนะโอนเงินเดือนที่สมาคมค้างพวกเขาอยู่ทั้งหมดให้ทีครับและหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นก็ได้รับเงินที่สมาคมค้างไว้ทั้งหมดครับเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โตในตอนนั้นเพราะว่าเมสซี่เนี่ยไม่ได้บอกสื่อเลยแต่ที่เป็นข่าวได้เนี่ยก็เพราะว่านักข่าวเนี่ยไปรู้มาจากสามหนุ่มที่ไปเคาะห้องเมสซี่ในคืนนั้นนั่นเองครับ